สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ๊กบาทพาลุยมดสู่ผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ มาซอยเสียต้อมเพิ่นติด แผงโซลาร์เซลล์ครับ ติดน้ำขอกเมื่อวานน้ำสวนนี่แหละครับมันจัง
เพิ่มความแสงสว่างเนาะค่ะ
สว่างมันจังแจ้ง
มืดมากนี่พี่น้องมืดตึ๊บเลยแบบว่าเพิ่นพันติดไฟเรียบร้อยเนาะค่ะ เพิ่นสั่งโซลาร์เซลล์มาพี่น้อง
นี่ครับ
ติดต่อเอียงก็ประกอบอยู่นี่บ่ประกอบแล้วก็จัง
ที่ยังไงที่ยังสีเนาะ
เข้าไปบ่ ฮะ
ยังสี
เออไปสิหันแดดอันปันแผงโซลาร์ลง บรรยากาศเสียงง้อห้องเด้อพี่น้องง้อเห็นน้องเทห้องม่อม่อใส่แล้ว เพราะว่าน้องเทเคยเอาอันอาหาร ไปให้เนาะค่ะ
นี่เป็นไง นี่ประมาณเลย
นี่สั่นละ ฮะ
บางอย่างสีนี่ ตั้งสิตั้งครับใส่ สี
เออ
โอ้จิกบานพาลุยกับพ่อเถอะนะ
<laughs>
เป็นผู้ท้ายคลิปกับผัวเถอะนะบัน
<laughs> ให้ผัวเป็นดาราให้ เสียโอดเสียโอด
ว้าย
<laughs> มึงเสียพี่น้องมึงเสีย
บ้าน
เดี๋ยว
บ่หยอกซื้อหรอกบ่หยอกบ่หยอกซ่อมมันซื้อดอกคนไม่ค่อยท้ายหันกำลังเล่นเกมโอ้ยไง
พอดีผม
ใจสิขาด
พากันเล่นเกมทายคลิปบ่
ถ้าคลิปเล่นเกมหันนี่พอ
เอา ตะเกาได้เอาน็อตมีใส่อีกที
ฮะ
เอาแต่ตะปูตอกเลยบ่
บอยเป็น ตะปูตัวเอาเลยตะเกา มันแถมด้านนี้มาเนี่ยมันยิงใส่ปูนมาเนี่ย
ใส่ไม่ได้หรอก ใส่ปูนนั่น
ตะปูตัวเอาแล้วลุงไหนกัน ทีนี้นะครับผม
สี่ตัวบ่
เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับเขาเรียกว่า เซลลูล่าครับโอ้ยว่าแมน
ว้า
โอ้ยเซลลูล่ามันเนี่ยเซลลูล่ามันเน็ตยังก่อนมันเน็ตมันเปิดเน็ตของไอโฟนอยู่วะเซลลูล่าโอ้ยมันกระโหลกร้อนไปนึง
นี่ก็โซลาร์เซลล์
โซล่าไปลงโซลาเซลล์ โอ้ย สมองไปแล้ว โซล่าเซลล์กับเซลลูล่าแล้ว เซลลูล่าได้พี่น้องก็ใส่ไอโฟนผู้ใดใส่ไอโฟนสิหูเลย
มันอยู่น้ำกัน
เข้าไปเปิดเซลลูล่าแล้วเห็นว่าเปิดเน็ตเนาะ
โตเดาโตเดา
โอ้ยหลงปากเป็นเซลลูล่าเลยมันโซล่าเซลล์ครับผม
มันตัวเองเลย
ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่500นะครับ500ก็คือ500ก็คือ500นะพี่น้องมันแจกเข้ากันเนาะ
แกงในเบิดขึ้นเนาะ
แจกเข้ากันแจกเข้ากัน
สอดแกงกับดับมันบ่
เพราะว่า 300คืออะไรซ้ำนี่พี่น้อง300เลยซ้ำนี่ คือประมาณนี้แหละ300
นี่ 500
300ก็ 3อันบ่
นี่500
สามอันแต่ว่าน้อยก็นี่นะบัตร500มันสิแจ้งมันคือสิใหญ่มันคือสิ2 4 6 8ประมาณนี้แหละ
มัน300ก็3อันครึ่ง
ขนาดวัดเนาะ
ประมาณนั้นแหละสามอันเครื่องประมาณนี้มันสั่นก็นี่นะสามที่ผมใส่มาที่ไหนเห็นนี่แหละ
อันนี้ 500 500 500มันยังก่อ 500วัตต์
นี่ตัวนี้นี่ไง500วัตต์นี่500วัตต์
500วัตต์ขนาด500วัตต์ ก็แกล้งดีเด้ตามเขาเปิดไฟหลอดหนึ่งของเฮาเลย
แน่ไม่ต้อง บ่เปลืองไฟฟ้าแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น
ล่างกุญแจไว้ก่อน
ฮะ
ล่างกุญแจไว้ก่อนไม่จะอยากได้กี่ ล่างเป่าล่างเป่า
ไปใช้หมดนี่ มันนี้มาใช้หมดนี่วันมือ
มื้อ นี้ไปทำงานออฟฟิศเบิดมื้อ
ไป
โอ
จนเฒ่า
ง่ายโต๊ะ
้
ค่ำ
ไปง่ายโต๊ะไปล้างตู้เย็นให้เพื่อนบ้าน
บอสสั่งงานด่วน
บอสทำงานด่วน
สั่งงานด่วนจนหัวปั่น
ไอ้เพื่อนเล่นบ่
แม่นพยาบาลฟินแลนด์สั่งงานด่วน
โอ้เพิ่นกำลังไอ้ปรับปรุงไอ้นี่เพิ่นนะปรับปรุงไอ้
โทรมา บ้าน
ปรับปรุงออฟฟิศ
ออฟฟิศเพิ่น
ออฟฟิศเพิ่น ดีละเพิ่นว่าดีละเพิ่นบ่ค่อยไปงานเลยสิได้อยู่ออฟฟิศแน่อยู่บ้านแน่มันเฮ็ดมาบ่ค่อยได้อยู่แล้วว่ะ
<laughs> ให้ลูกน้องไปอยู่
เออให้ลุงว่างหัวแผ่น
คุณเสียตอมกับลูกๆกำลังขับรถ
เสียต้องมาตั้งจิตใจแน่
<laughs>
เอาอันนี้คือเอาก่อน
เดี๋ยวพ่อก่อนก็ท่านได้ตะปูก็ท่านมีเด้
หึ แต่ปูเขาเนี่ยปูเอ็มปูเนี่ยปูเนี่ย
แต่ น็อตก็
ปูไม่ปูสามปูสอง
ตะปูมีเยอะตะปูก็เหมือนเลย อันนั้นก็ท่านมีเด้ แนวคัน นะ
ตาเอะ
แนวกุญแจ
ตาเอะ
มีหยังบ่
สวัสดีค่ะ
บอบอ
ฮะ
บอ
มีหยังเลย
ไม่สิฟังกัน ช่องอะไรคะเนี่ย
ชอบมันคิดไปแล้ว
สวัสดีค่ะ FC นะคะ โอ้ย
นี่เอามีอยู่นี่กุญแจหลายอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยเจะคือสิมาดคักแท้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่ก็มีสวัสดีครับแม่ก็มี
โอ้ ยสักไล่พี่น้องเบิง โอ้เกิบบ่มี เกิบบ่มี มาพี่มาพี่มาพี่มาสิยายรถ
ขันพูดบ่ตอกเส้นเลย
แก้วใส่กล่องเลย
เจ้า
แก้ว
เจ้า
แก้วยังล่ะ
เจ้าไปมา กันนมปัง
เห็นไหม เป็นใจเข้าหัวไม่ เห็นไหมเขาอยู่นี่ ว่าต้องว่าง
ขอชิโยให้
มันสีดังแบบพี่หรอกแค่ตก อ๋อทำยังเหี่ยว ผมแข่งเหี่ยวที่มือ
ติดไฟโซลาร์เซลล์ให้มันแจ้ง
ต่อขึ้นไปทั้งเออ
มาคีชแนล
มาจับยานพอตกเรื่อย
จับจ่อครับ จับไกลๆ
เฮ้ยอยู่คอแล้วเหมือนเนาะ
ว่าถือกันนั่น ฮะ ว่าถือตัวใหญ่ดิ ก็ลุกปุ๊บเข้าไปเลยครับ นี่ละไปตัวใหญ่ โอ้กากเลย
อ๋อดอกเดียวนะ ยุ้ยสมบัติ
ดอกนึงใส่ ตาไปยืนลงมาก่อน
ไม้ไว้
ขีดไม้ไว้
เอสบูนี่ หัวตกไปแล้วพี่เอา เอาเล็กพี่เลยกว่า
โอ้ย
เห็นห้อยหมด
นี่นะละในการขอบเราขอบนี่ละนี่ ขอบสังกะสีตัวนั้นล่ะ
เอาละ family นะ
ไหนใส่แว่นขยายบ่
ขอบ เออพี่ละนั่นละ
คิดได้มั้ย
นั่นละนั่นขอบ
ไก่บ่
นั่นละ
แม่นจะว่าไก่บ่เด่น
แมน
แม่นจะบ่
แมน
ไม่ไง พอนี่มันอยู่หันอยู่ล่างหันอยู่ล่างไงพี่สองอัน บดแก่ อยู่น้ำล่างนะ ล่างสลับกันก็มีนั่นเถอะ อยู่มาก่อน
เห็นบ่ล่ะ ฮะคือเฮ็ดคือไง
เป็นอยู่
เป็นตาแกงบ่
เด็ดแล้วสองสามอันนี่ละตัวมัน
เอาขึ้นหนาขาวไหนใส่อีหยัง ฮะใส่อีหยังขึ้นหนาขาว
โอ้ ก็รอกับเขาแต่ใดเนาะ
รู้สึกกันย่องกลัวมัน
เอา
มันก็จะเห็นกันบ่เบิดมือกัน
แปลกเนาะมื้อนี้หนาขาว
ใช่ในตาบ่
<laughs>
ที่ชิมในตามากบ่ ใช้ไม่กันแม่นบ่เนี่ย เอาจักตัว ซ้ำด้วยกันติด ไปซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ละ
เอาละ ดิ
อันที่อ้วนอยู่ตาโบสามอ้วนอยู่
ขอนคำล่ะพี่น้องผลตาเว้นกำลังสิตกดินค่ะ วิวสวยค่ะว่าพี่น้องมั่งเนี่ยนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินโอ้ยแดงงามค่ะ โอ้ยขึ้นนี่ขึ้นนี่
มา ลงตารางเลย เออ อะไรกัน มาไหนรายการก่อนนะเนี่ย
แหนมาหาดังเล่าหลายหลานคอน
เพิ่มแสงสว่างที่ปลายนานะครับผม
แม่น
เรื่อง
มันคือ
นี่ก็เป็นอันแรก มี4อันพี่น้อง ติด4อัน มันมาทำแกงมา ไฟมาแล้ว เอาไฟออกแล้ว แล้วเปิดด้วยกันไฟออกแล้วเนาะ
โอเคเด้ ยังไม่ได้แห้งออกไปนี่มาไทยแล้วยังแรง หาเลยวัดแจงจะไม่ท่าน
มาฟังพี่บันพี่น้องฟังทำน้องสาค่ะ เสียงเพิ่นนั่นตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ กะ บางคนเพิ่นก็จะให้ลงไห้ลงหน้าแล้วพี่น้องก็เตรียมทำความสะอาดให้หน้าไผเนาะ ตัดหญ้า เริ่มสิหว่านเขาแล้ว
เจ้าน้ำมาก่อนต้นไม้ต้นนี้
วันนี้ก็ เอาบรรยากาศติดตั้ง แผ่นโซลาร์เซลล์มาให้พี่น้องในเบิ่งในชมเนาะค่ะเนาะฝาก FC สุขุสุคนติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องติ๊กบาทพาลุยน้ำเด้อค่ะ ฝากช่องหน่อยๆไว้ให้พี่น้องในเบิ่งในชมกันเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะคะ มี4ตัวค่ะพี่น้อง
คนไทยเหรอวะ
เอา สร้างบ้านกับนี่น้องบ้านมานัดกันวันนี้ <laughs> สีเสียเดียวกัน
เป็นทีมเป็นทีมเนี่ย
<laughs> ทีมบ้านสวนนี่ลุยนั่นนี่
โอ้ เป็นคนเลี้ยงว่ามันเรียน ลูกมาเลี้ยง ทำแม่งรถ
โย่
ทำไร ควันแล้วบันมาเมื่อแล้ว
ว่าแล้วบ่
ได้ที่แล้ว
ควันแล้วคนมาเมื่อไร
<laughs>
เขามาหาใหม่มาตัวให้มาเสร็จเดี๋ยว เปิดแล้วบ่ล่ะ
เครื่องนี้
เปิดแล้วบ่ ที่หายแล้วเมื่อไฟ
<laughs> เริ่มเปิด
เดี๋ยวเอาลงมาอีกแล้ว
เอาลงไหม
ลงมาเลย
<laughs> โอ้ย <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นสร้างจำเป็น
เอียงลงไปเปิดเอาเอียงลงไปเดียว
ตั้งนี่
สร้างจำเป็น
มัน
<laughs> โอ้ย เอ้ย สร้างมาขึ้นรถเนาะปีนขึ้นไปเปิด มีแสงสว่างแล้วค่ะ แกงแล้ว เออเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาแกแดงเลยวะ
ครับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับติดแล้วแล้วพี่น้องติดแล้วสว่าง
ติดไฟกันยี่น้อมพี่น้องซอยกันปิดไฟ
สว่างแล้วแจ้งแล้ว นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องติ๊กบาสพาลุยนะครับนำเนาะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ